วันนี้มาบุกถึง เด็กก็ตับปลาดุกราก้องน้องโจ้น้องอิดเลยวันนี้นะว่าปอดป้าตามาเองมาตอดพิสูจน์กันแล้วว่าร้อยจริงไหม ทำไมร้อย อยากจะว่าแต่รับประกันความร้อยแน่นอนเราไปเต้ไปจิ้มกันแล้วที่ป้าตามาเองแล้ววันนี้ น้องอิด นี่นะว่าปอดป้าตามาเองเนี่ยน้องโจ้ แล้วน้อยปลาร้าเนี่ย อ๋ออันนี้ได้ลานี่กระตอนได้ลานี่อันนี้ตอนได้แล้วมั้ย
ไม่พี่
โอ้มาที่ซึ่งน้อยเดี๋ยวแล้วก็เอาวัดเล่นตัวเดียวกันนั่น
ก็ยังอยู่แล้วเว้ย
โอ้รอบติดคนยังอยู่เร็วจะมาเช็ดเร็วจะมา
ครับครับ
อันนี้รอบร่องเร็ว
ได้ครับ
โอ้ยอมมันได้ลาวเนี่ยจุ๊งมัน
นี่อะไรล่ะ
เดี๋ยวเสียไปต่อนะพวกรอบที่แล้วที่เราตั้งกันนะ ไอ้ยาลูกบ่าวปอนี่อะไรฟาดในเยี่ยมเลยที่ลูกเดี๋ยวน้อยแหละตอดเพื่อนเบื่อดาดมึงโจ้เบอร์ น้อยอยู่ไหนอ๋อเลย แม่พี่น้องเดี๋ยวนายว่าพ่อนายว่าโจ้เล่นนายว่าอิดนะ เราจะไปลองตอดแล้วก็เราจิ้มให้ลูกค้าเลยว่าร้อยจริงไหมกับมาปลาดุกราทะเลน้อยของน้องโจ้และน้องอิดนะครับผมไปลงไป เราไปเจียมกันว่าไปโอเคไปแต่น้องโจ้ไปลาก็เจียมกับลุงก็ตาร้อยก็ตาร้อยก็ร้อยก็ แม่ ต้านจริงลูกบ่าวพอ เนี่ยครับเรามาจิ้มตึงเทนี่ตอดตึงเทเลยครับผม นี่แหละฝีมือน้องโจ้น่าจะเป็ดร้อยวันนี้รับประกันเลยครับผม เดี๋ยวนั้นน้องอิดตายเลยแล้วน้องอิด เสียบตอดใช่ไหมเสียบตอดใช่ไหม
ครับผม
ถึงไหนว่าพ่อนะ
ยังกิน
ไอ้ยาน้องอิดมันเข้าใจจริงอย่างนี้จะตีนเลยน้องอิดปีนะฟาด
นี่ครับมือกอกไว้
โอเคขอบคุณนะครับผมทำไมกล้วยวันนี้ก็ไม่ได้ตอดไหม พอน้ำมันเดือดเดือดครับน้ำมันเดือดเดือดครับผมเราก็ใส่ไปในเลยนะครับในตาเลยนะครับผม เดี๋ยวตอดจะตุกตองนะครับผมแต่เตาต้านแบบบานๆพี่น้องครับ นี่ก็แปลอีกข้างหนึ่งเลยนะครับแปลข้างหนึ่งเราจะกลับอีกด้านนึงไหมน้องอิด
ครับผม
อ๋อกลับอีกด้านเลยครับ
ครับเลี้ยวเตะเลี้ยวเตะครับผมเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวครับ
อ๋อนี่เป็นละมั้งน้องอิดดิ
ครับได้แล้วครับผม
สีสั้นน่าจะเหมาะเลยนะครับ
ครับ
ลักษณะแบบนี้สีแบบนี้นะครับแสดงว่าปลาดุกราเราติดตอดสุกแล้วพร้อมเตจะ กินได้เลยจ้ะน้องอิด
ผม
แล้วก็ไปเราตักไปใส่ในถ้วยกันครับพี่น้อง เอาถ้วยมาน้องอิดเอาถ้วยมาน้องโจ้ยาลักกะน่ากินแปลบๆต้องยากกันนี่โอ้จากกล้องเลยด้วย
อ่ะเดี๋ยว โลกคน
รอบหรือลาวแล้วกล้องร้อยเนี่ยน้องอิดน้องโจ้กินได้ไหม
อย่าโลกคนโลกผมก่อนโลกผมก่อนเอากาวตัวเลยครับ
อ๋อรอก่อนอ๋อได้ อ๋อแล้วการตัวเองด้วยเดี๋ยวรอก่อนก็ได้แต่พี่น้อง
ได้น้ำลายย่อยน้ำลายย่อย
เดี๋ยวรอไม่ไหวเลยตรงนี้เลย
ผมก็ทำตา
อย่าลักก้าพี่น้อง ปลาดุกร้า โอ้กินไว้นะโจ้ไม่กินแล้ว
เอาเลยผมเองนะ
น้องโจ้กินมันแล้ววันนี้ก็นะว่าพอทำน้องกิน ทำมันก่อน
ครับผมเอาลองเปิดเลย
แต่ว่าอันนี้ผมก่อนนะไม่ใจ
เปิดเลยเปิดเลย
พี่น้องกล้องร้อยแต่ก่อนแต่ว่าดุกราแบบนี้ต้องพุ่งมัน
นั่นหรอ
นี่ขนาดมันเกือบข้าวที่เหลืออย่างไรเนี่ยเขา การจอนกับไม่ใจอ่ะ ก็บอกกันว่า ก็ถึง การันตีจากไหนว่าบอดตัวเดียว กล้องไหนว่าโจ้ กล้องไหนว่าอิดครับผม ต้องการเจตการนี้มาเจอน้องตักได้เลยครับเจอเป็น10 20 โลก็ได้ถือแต่ก็งานในต้องตั้งก่อน ถึงกับเขาเลยเนาะ นี่เบอร์จูนจะจริงแล้วใกล้กินเนี่ยอ๋อนะว่าพอจะจริงอันนี้ก็การเคียงวิธีชุมชนคนมาดอกกะแกง
ปลาได้ครับตี
ปลากระทิงนะครับผมปลากระทิงร้อยเลยของไหนว่าเต็มขอบคุณมาน้องแต้มมาในที่มารวมรายการ กับการเปิดอ่านนะน้องนะโอเคขอบคุณครับนี่ก็ขอบคุณเจ้าภาพและรายการนะครับผม
นี่
ขาดไม่ได้เลยน้องอิทน้องโจ้ให้นี่ก็ร้อยนี่กับบัน
ปลาเพี้ยนไปเพี้ยน
ปลาตะเพียนกับนี่อ้าเองกินเองตานเอง นะแต่ผมร้อยนะ
ได้
เอาลาร้อยลาวครับผมจัดเจนตัวเจ้าเจนลังโจ้นะนะลูกเรานะ
ได้เลย
โอเคได้ครับผมมาพอจากเบอร์ดองเบอร์ละ คลิปนี้ปีนี้กับก็กวาด ไว้ด้วยนะครับผม